เซฟาโน่ศิษย์สองพี่น้องอิตาลีกับนัท UK มวยไทยจากอังกฤษนะครับตอนนี้กำลังร่ายรำไหว้ครู ผู้ที่ขาดบนเวทีก็อาจารย์ พรแก้วลิมมงคลชัยกุลครับ สำหรับเซฟาโน่ศิษย์สองพี่น้องนั้น เป็นชาวอิตาลีนะครับ อายุ30 ปีแล้วนะครับ ผู้ฝึกสอนก็เป็น ทีมมิสเตอร์ทีมครับ ยังไม่เคยชกเลยนะครับเป็นมวยใหม่จริงๆ ส่วนแมท UK มวยไทยนั้น ก็ชื่อจริงว่าแมทโฟลี่นะครับ เกิดอายุ 27 ปีนะครับเกิดที่เมืองยอร์กนะครับ ประเทศอังกฤษที่กรุงลอนดอนนะครับ ชกมาแล้ว2 ครั้งชนะครั้งหนึ่งแพ้ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรากำหนดให้ชก3 ยกครับแต่ดูแล้ว ไม่น่าจะเกิน2 ยกนะครับทั้งคู่ เพราะใครพลาดก็ไปเลยนะครับมวยใหญ่ๆแบบนี้ ตอนนี้แมท UK มวยไทยกำลังไหว้ครูอยู่ครับกลางเวที ดูลีลาการไหว้ของแมทนะครับ ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับนักมวยชาวอังกฤษครับไหว้ครูได้สวยงาม ครับกรรมการพรแก้วลิมมงคลกุลครับเรียกไป ชี้แนะกติกานะครับ รับรองคู่นี้นะครับอย่าลืมกระพริบตานะครับเพราะว่า ไม่น่าจะเกิน2 ยกหรือยกแรกมองดูแล้ว อาจจะเป็นมวยใหม่ครับ แต่ว่ารับรองสนุกแน่ครับสองคนนี้ อิตาลีนะครับฝ่ายแดงกับอังกฤษฝ่ายน้ำเงิน
Okay, ladies and gentlemen, so this is your eighth and final bout this evening. In the red corner, fighting out of Sitsongpeenong Gym from Italy, we have Stefano. And in the blue corner, fighting out of Chitty Gym from England, we have Matt.
ยกที่หนึ่ง
Round one. Both fighters looking for that left low kick to start this fight. Good right hand followed by left kick there from Matt in the blue corner from England. Fast hand shot there from Matt. In the clinch now, looking for knees. Good shot knees from Matt. Yeah, good left hand there from Matt. Good right low kick there from Stefano in the red corner from Italy. And another one. Good outside thigh kick there from Stefano. Back to the clinch they go. Oh, good right hand there from Matt. That knocks Stefano back.
Good left body kick there from Matt in the blue corner from England.
หมดยกที่หนึ่ง
And of round one.
ครับก็ผ่านไปแล้วหนึ่งยกนะครับสำหรับเซฟาโน่ศิษย์สองพี่น้องฝ่ายแดงนะครับจากประเทศอิตาลีครับกับยูรัฐยูเคมวยไทยฝ่ายน้ำเงินจากอังกฤษนะครับทั้งคู่ก็ ไม่ดูชั้นดูเชิงครับ ต่อยกันไม่ยั้งเลยครับตอนนี้เดี๋ยวยกที่สองมันอันนี้อีกครับเพราะทั้งคู่กะว่าจะไม่ให้ครบยกสาม กะเอาสองยกก็พอ อย่าลืมนะครับวันพุธหน้าพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ครับเราก็จะมีมวยดีๆ MBK Fight Night ให้ท่านได้ชมนะครับเหมือนเช่นเคยก็อย่าลืมมาชมมาเชียร์ครับในวันพุธหน้า 15 กุมภาพันธ์ 255 ครับ พี่เล็กออก
Seconds away.
ยกที่สอง
Round two. Oh, good high kick there from Matt. And a good body punch. Matt looking more aggressive than the two fighters. Good knees though, in return from Stefano. Back into the clinch they go. Oh, good strong knees there from Matt.
And again. And a good left kick there. Two back. And left hand down. But it's all back. Strong hands, left and right. Referee decides to give Stefano a standing 8 count. Two left body kicks there from back. But again, being more aggressive with Stefano in that far corner, delivering good 1-2 punches. Another good left kick followed by a left hand.
ครับผมว่าแล้วไม่ครบ3ยกจริงๆครับแค่2ยกก็ไปแล้วหมดแรงครับเจอหมัดเจอเข่ารับประทานมาหลายขนาดครับ กรรมการหันมาชูมือให้
And referee calls the contest.
แมทยูเคมวยไทยจากอังกฤษครับเป็นผู้ชนะ
Declaring your winner.
ครับเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยของเราครับขอเรียนเชิญท่านครูแดงวรวุฒินะครับได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักมวยทั้งคู่เลยครับ ทั้งแมทจากอังกฤษและก็เซฟานโนจากอิตาลีครับ ครับครูแดงถ่ายรูปกับนักมวยทั้งคู่เลยครับ ครับขอกราบขอบคุณท่านครูแดงวรวุฒิเป็นอย่างสูงครับแล้วก็ ขอเสียงปรบมือให้นักมวยทั้งคู่อีกครั้งครับ เก่งมากครับพบกันใหม่ครับ วันพุธหน้าอย่าลืมครับ15 กุมภาพันธ์วันนี้ก็จบรายการ8คู่นะครับ ดวลจุใจ วันนี้ขอให้ท่านโชคดีกลับบ้านสวัสดีมีชัยมีโชคมีชัยตลอดไปครับสวัสดีครับ
Okay, ladies and gentlemen, thank you for attending MBK Fight Night, and I hope we see you next week here at MBK. Thank you. Have a safe journey home.